วันนี้ค่ะเราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลระบบภายในของคุณผู้หญิงค่ะให้คุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะคืนความสาวแล้วก็สุขภาพดีค่ะหมอปลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะส่วนใหญ่ผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเกิดว่าผิวจะดีหรือว่า
ค่ะ อือฮึ
สุขภาพจะดีก็มีอิทธิพลของฮอร์โมนเป็นตัวดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยหมดประจำเดือนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการได้รับฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้เราเข้าสู่เหมือนกับถ้าพูดง่ายๆ
ค่ะ
ก็คือจากถ้าเป็นผู้ใหญ่วัยหมดประจำเดือนฮอร์โมนระดับฮอร์โมนต่ำลง
ค่ะ
ก็เลยมีความเสื่อมเพิ่มความเหี่ยวความแก่เพิ่มขึ้นพอเราได้รับฮอร์โมนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เรากลับไปเป็นสาวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึผิวเราก็จะดูดีขึ้นเต่งตึงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าถ้าเรากินตัวสารอาหารหรือว่า ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนก็เหมือนเราได้รับฮอร์โมนมากขึ้นซึ่งการได้รับพวกนี้มันก็เหมือนเป็นผลอ้อมๆทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพเราดีขึ้น กล้ามเนื้อการฟิตของกล้ามเนื้อมันก็จะดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเก๋เข้าใจแล้วล่ะค่ะหมอปลาว่าทำไมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะเขาถึงมีสโลแกนที่ว่าคืนความสาวอกสวยผิวใสหุ่นดีไร้กลิ่นฟิตกระชับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาควีสนะคะจะช่วยในเรื่องของการบำรุงมดลูกค่ะไม่ให้มีของเสียตกค้างภายในระบบภายในของคุณผู้หญิงนะคะและก็ยังมีสารสกัดต่างๆค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความกระชับให้กับร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะแล้วก็ช่องคลอดด้วยและที่สำคัญค่ะมีวิตามินสูงมากนะคะก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นและวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ